สบายดีเบื่อทุกคนมือน,นี้เขาพากันมาหลอหลอกเก็บพักนี่อยู่ช่วงนี้อยู่ในช่วงเก็บโตก็เลยมาพาก,กันมาเก็บผักอยู่หน้าอยู่ไฮน,นี่ช่วงคาดแขนนี่คือพักพักนี่คือพักกันป้อง มาสุบนี่นี่คือพนักง,งานเก็บพักเฮาเก็บหลายคนจังได้ไวน,นี่คือบรรยากาศทงไฮทงนาสิพาไปเบิ้งขจาวา,วานแห่พร้อมวันได้ป่าโบ ได้บ่ได้บ่นี่ขึ้นมาแล้วเด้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 ดิ ร ER ีอน่งใช่ละโอ้โหดนี่ตรงละูดอกเฮ้ได้แล้วได้แล้วนี่ช่วงนี้อยู่ในส่วนเก็บโตหองก็เลยพากันมาหาปลาออกห้ออกหน้าว่าเป็นยังหรอกเพราะว่า ให้หน้าก็เพื่อนอยูใ่ใกล้ๆกันบ่ได้ไปไกลปันไดใช้เ <c oughs> บิ่งปลาเฮาโยกขึ้นมาเบิง่งดูได้หลายปันไดดโอปลากล็ไดบักไดหลายกำลัลงดินดงเด้งดังเด้ง <c oughs> ไปเดี๋ปปไปไปเบิ่งเขาเก,ก็บพักต่อบรรยากาศเคยคำลงแรง ตอนนี้เป็นเวลา4โมงแรงพากันมาหลาะเก็บพักนี่คือปลาที่เห่าอันได้มาเมือนนี่ปลาวานแหนี่เดี๋ยวเอาปลาหวานแหปลานี่ได้หลาย,ลายพอสมควรได้เมือน,นี่ก็พอได้กินแรงแล้วมีพักแล้วก็มีปลานี่พนักง,งานเก็บพักเขาก็บักหลายๆเด จิ้มกิ่ม,มเอาแบบนี้เลยได้พักนะ <Yeah. S 1> ได้พักเมื่อซุปแ <c oughs> ล้วก็อันได้ปลาเมื่อทอด <c oughs> พอดีได้กินแรงเลยมื่อแรงนี่นะได้หล <c oughs> ายตี้คือว่ามิดอยู่นั่นว่านเฮ นี่เก็บพักมืนนี้พามาหล่อมืนนี้พามาหล่อนี่สมสศรศาตตอนเมมร่งเร่งกำลังงามฝากกดไลค์กดแชร์กดติดต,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 ตามเด้อจ้ะ พาหล่อพากินมมอนี้พาหล่อมื่อื่นชีเฮตยังต้องถ่าเบิงอีกเือหน,นึ่งมมอนี้พามาหล่อหน่อยๆผมมีบอลหล่อหลายมีแต่บอนเก็บพักกับบ้านเห